ท้องเสียมาได้เลยนี่ท้องเสียมาได้เลย ท้องเสียมาได้เลยนี่โอ้ยมาแค่นี้ก็ท้องเสียมาด้วย
ถามว่า โอ้นี่คืออีอีอีเปรตมันเนี่ย เปรต
อีหองเรียน มาลองกินกับไอ้เบิ่งจะทำเจ้าชีวิตสว่างรำไรรำไร ถ้าเขาจะไม่รับเราก็จะเอามาหมูเฮามาอยู่สารคามเลย เจ็บจะทำอะไรมันไปพงโนมามันเนี่ย หาแมวมาขวหาหลักเขาบัวใบกับเขาหัวใจ สาวๆเขาเราบ่ได้ เขาเราใจเขาว่าขว ที่สอง
ไผออกกูสิเอาไผเป็นก็ได้ บางครั้งเว้าใส่ น้อยใจเด้ เขาผู้ซอย
ของเขาคอยลูกสาวมาสวนสวย ลมเอ้ยพัดพาแฟนข้าไปใส่ สุขสมไทยหรือเจ้าไปติดภัยสังคม ได้ดีมีนา อย่าลืมหลังคุณค่านั้นน้อง พอเจ้าอยากได้ผ้าห่ม แม่เพิ่นอยากได้เสื้อกันหนาว นั่งใต้ห่มยาภาพความหลังเขายังหวานซึ้ง
เมืองโซบานครกว้างใหญ่ หนุ่มตัวรักไม่เคยร่วมใคร จำได้ไหม ถ้วยแก้วถ้วยปนน้องลา จำยามใดยังแสบติดใจ โควิดสิบเก้ามันเหตุให้เฮาห่างสายสัมพันธ์ คันเฮาสิอยู่ร่วมกัน พยาธินั้นสิติดต่อได้
เป็นหนึ่งเก็บความคิดถึงใส่ใจภาพเพียน มหาลัย สิหักน้องไว้บ่มีวัน พันเปลี่ยนยอดหัวใจอยู่ในวังเวียนเขียนไว้ในใจ ตั้งแต่อายจากมา เอาสวดสวด
เป็นโปรสงกรานต์ ฟู้ดแพนด้าซัมเมอร์ร้านโปรดคุ้ม
อันนี้ฟักหมู ฟักหมูบด อันนี้ก็มีตัวเพื่อนจะเอามาจากเพื่อน
เจ็บจากเจ้าแผลเก่าเริ่มหายคือคนที่เคยเชื่อใจ ทิ้งกันไปเยื่อใย บ่มี ภาพความฝันของคืนวันเก่า ยังคง ในใจอาย มือนี้เจ้าหวนมาใหม่ขอโอกาสเริ่มใหม่คือ เก่า แผลใจยังไม่สนิท ก็เอาน้ำตามาอ้อนอ้อยเว้า สบโอกาสให้คลายเจ็บเหงา บ่ทันพอคราวก็ทิ้งอายครา แผลเก่าบ่ทันเศร้าเจ็บแต่ถือกงเล็บ
อยากกินน้องฉัน ว่า
คนหน่อยนะเนี่ยคนแค่เนี่ยเคยพ่อว่าคนไปน้อยออกกันนั่นนี่ดังเลยเด้อ ไม่บอกเที่ยงคืนนี่ไม่มีเรา
เอาไม่ไม่ยิ้มนะ กล้องเหรอ
แต่เดียวไหมนี่นะ บ้า
แม่น่ะไม่กินมาเลย เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวแกงเลยตันเขาเจ้ากิน ได้บ่มา
เคยหลายสิย่านเจ้าสิย่าน
สิแบบนี้
แล้วก็ลงยูทูบ เจ้าสิย่านก้อนหมู
สาธุ
อาจจะเพลงนี้เตรียมตัวเตยแล้ววันนี้เนาะจัดเตยพิเศษให้ครับฟังเสียงแคนเสียงแคนไอ้ร้านสาวยางของยาวไว้พิษแน่นอน เสียใจที่เจ้าใจดำ เห็นเงินพลัง ลงน้ำทำผู้มาเรียนลัก ทิ้งอายทนรอ กี่พอสอ น้ำตาพาหลัง รู้ข่าวว่าเจ้าแต่งงาน คะแนนสงสารน้อยหนึ่งบ่มีใจไหม เจ็บปวดเหลือเกิน แรงเงินสู่เขา บ่ได้ บ่อยากร้องไห้ แต่น้ำมันไหล ออกตา
ผลงานจาก ขาพูดหลักคุณพอนะครับ มาล่างนะครับพอดองหน่อยมาได้แสนนะครับรับต่อกันมาเรื่อยๆครับแต่ว่านะครับก็ให้ตัดสิ้นสุดครับอยู่กับสางเท้านะครับด่วนจากกับพี่กับน้องไปให้สิ้นสุดซ้ำนี่ครับเหลือไว้นะครับไว้ให้ใส่กับชุมชนในแม่ครับฝีมือดีๆจังสี่นะครับผมอื่นๆอย่าเอาอย่าเอาลวงเอาเลยไปไหลจงไว้ให้กับชุมชนในเด้อครับ <laughs> สิ่งที่มองบ่เห็นตัวก็ดีนะครับทาง
สามบ้าน สามบ้านสามหมู่ แล้วก็มี มีกลุ่ม เอ่อกลุ่มยางพารากลุ่มสองครับนำโดยพ่อลุงคำยอดครับเป็นกับ อ่ามีให้อีกบางนึงนะครับเป็นสี่บางแล้วนะครับเป็นสี่บาง ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านใดนะครับได้บนได้บาเอาไว้นะครับอยาก อยากจุดบั้งไฟนะครับอยากจุดบั้งไฟ
ให้ต้นจาม เมีย ดังบุญ โอ้ย นั่นเล ผลงานต่อใจอายหลายคำแพงเดือดร้อนเจ้าหลายๆหักแก่ตายหักเก่งเก่งอยู่ใส่โนคำเพง อายทนเหงา อย่างเฝ้ารอ ว่าได้ กันเลยละฮอดซอใดมาแต่กันเลยละฮอดซอได้แต่บางหัวใจไอ้บ่เลิกบ่เต็มบ่มาต้มแม่งไอ้มีเจ้า คือเขาบ่เป็นไปไอ้เอิ้นใส่บ่หนึ่งหาสองคำเอิ้นน้ำน้ำบ่เจ้าได้ยินบ่ว่ามีผู้รอนั่นคืออาย นั่นคืออาย
ครับทาง งานของที่มาเกี่ยวข้องกับพี่น้องเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นจปทบ่ว่าสิเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ทุกหน่วยงานก็สิพุ่งตรงมานี่ก็สิเป็นคนประสานทางตำบลอยู่แล้วนะครับเนาะก็ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิเข้าใจนะครับในบริบทของแพทย์นะครับเพราะว่า หัวหน้าเพิ่นก็ใส่งานหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะให้เกษียณไปก็จะดูเบิ่งรุ่นน้อยต่อไปนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ ทั้งกับหัวผู้สอน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม จบสามทวนยอกะวันสิเทต ขอเรียนเสิ ญทุกท่านให้ใจตั้งเจ้าต่อฟัง สุนันตุยมจงตั้งเจ้าคอยเงียงสดับเสียงโยนิโสติตองเหตุและผลหาพร มาต่อใจระวังพลมาหอโค แม่น้ำ ขึ้นสู่ทาสาขาไหลสู่สวรรค์สันเก่าอยากหาเบาเติมแต่กัน ในโอกาสบัดนี้
เวลาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยผู้ที่อ่าเตรียมไปเก็บ บอกง่ายๆว่าไปเก็บดู ขันขันบอกได้ให้มันถือครับว่า ไป เก็บ อัฐิ อัฐิก็แปลว่ากระดูก เชิญนะผู้ใดสิไป เก็บดูกน้ำกัน เตรียมตัว ขณะนี้เจ้าภาพเพิ่นก็ ที่พร้อมแล้วพร้อมแล้วสิไป ภะคะวันโต อะระหะโต สัม มา สัมพุทธัสสะ วะตันติงตังปานยังโตเลโด นาวเหมันตามิงหัวเมียนยิ้มละองไก่กว่า ว่าโยโยสวิวกายเยียนมาผ่านยันเงินยำเจ้าหมอกกะลง สุเรแสงกาดกว่ายังแก่ไงเงยไอ้ไร คนจางเวลาสูญเสียสิ้น สัตว์โยเด่นแดนใต้มาโนใส่ทวนตัวตัวแต่เปียวตอบเดียวเจ้าสองความปะนัง องค์พระเวทผู้อยู่ยังสถานทิมบงกฎความบดีทรงบทมาดังเดียวด้วยดาม สองเกินทวนในทานหวนบ่อยปากยากเพราะความยากยมเมืองไกลไปนิพพาน แต่บาเพียทานมาที่เลยทุนทาแรงสองแผงหักลูกเขาได้ทานแล้ว คงเที่ยวเงินลาความมานาใจตัว สิคำฟ้าพวงไปได้ไปละโนพี่เอ้ย กินคำใดก็คิดพอผลมาเป็นกองป่วยยวงกองมากมากเอ้ยอันตานอ้อย กันแดนแทงสีซอยอยู่น้ำกัน คือสีคอง ว่าจะกินยิ้มทองพอได้ โอ้ยิ้มก็ใจ เชื่อเป็นตาใจกินบ่ยิ้มก็โย ยังบ่เคยทนทุกสิ่ถูกทรมานซ้ำ เอาซ้ำนี่แหละเนาะเดี๋ยวสิไป
มืออาวุธอีหลีลอยหนีบ่ได้เด้บ่ได้บุญน้ำมูได้เจ้า <laughs> ครับเข้ามานะครับใส่บาตรนะครับใส่บาตรนะครับ ครับมาได้พอเด้อพอบ้านเจ้าภาพทั้งเบิดใส่แล้วครับใส่แล้วมีอย่างนอ <laughs> ครับใส่บาตรสกอนพระเกียมก็ได้ดอกส่วนนี้ ครับ ครับประเพณีนะครับน้ำใจของพ่อของแม่ตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมตัวใส่บาตรผมขึ้นพอแต่ผมเกิดครับเป็นเด็กน้อยนะครับเนาะผู้ละหาสิบกว่าปีขึ้นหลัง ครับแม่เพิ่นสิบอกว่าส่วนใดอาหารที่มันดีๆนะครับจงไว้ใส่บาตรตอนเช้านั่นเด้อเพิ่นสิบอกว่าประมาณนั้นนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเข่าก้นบาตร นะครับเข่าก้นบาตรถ้วยใส่นะครับว่าจะใส่บาตรตัวสั่นเพิ่นว่า ครับก็ยังเห็นประเพณีบ้านเฮานะครับยังยึดมั่นอยู่คือเก่า ครับยึดมั่นอยู่คือเก่า ล้วนแล้วแต่เกือบนะครับสามวัดยี่สิบกว่าองค์พุทธ ครับนั่นคือนะครับประเพณีคันไทยบ้านบ่ดีครับไทยบ้านบ่ดีบ่ใส่บาตรให้กินเพิ่นกับบ่อยู่ทำไทยเฮานะครับฉะนั้นแล้วก็เห็นพ่อเห็นแม่นะครับสุขผู้สุขคน ครับดีใจเอาแม่บ้านจมให้ละเขาสีแห่งใส่ของแห้งๆบ่ดีแต่ยาผู้ขาถือโอกาสนี้นะครับใส่บาตรสักพัน นะครับก็ช่วงนี้นะครับก็พอดีท่านประธานใหญ่นะครับพอพิทักษ์สุรพรเฮานะครับเปิดมาเป็นประธานในมือนี้ครับก็สิให้เพิ่นว่า
ครับ ก็เลยต้องกราบขออภัยบางงานอาจจะบ่เห็นแต่ว่าขั้นบอกไว้ เท่ากับสิจัดตารางไว้ว่าเออไปหันไปนี่จังซี่นะ อันนี้ก็บ่ฮู้จักครับ สร้างข่าวเนี่ยเคยเป็นลูกน้องเป็นคนงานเฮ็ดงานให้ตั้งหลายโตครับ คันสิเว้ากับ เฮ็ดให้มื้อนี้ครับ อ่าส่วนเรื่องการบ้านการเมืองก็โดยความตั้งใจครับว่า เคยมีแต่ผู้แทนเขา เลือกจนได้ไทยดงก็บ่เคยได้จักเทื่อไทยดงบ่เคยลง ก็เลยตั้งใจว่าอยากเป็นให้พี่น้องได้เบิ่ง พ่อในดงสีชมพูเขานี่ครับแต่ ขอมีสักเทื่อให้มีผู้แทนราษฎรอยู่ในดงนี่เนาะ อยากเบิ่งพี่น้องสิได้เห็นว่าคนดงเนี่ยอยู่สภาพมันสิเป็นจังไดครับอันเลือกคนเมืองมันบ่เว้าในสภาพปานใด แล้วนั่นก็อยากให้เลือกคนดงลองเบิ่งจักเทื่อครับแต่นั้นก็ขอขอบคุณมือข้างหน้าได้พักได้เบอร์ก็จะมากราบพี่น้องเข้าไปทุกคนทุกคนครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ